หนูไม่เคยไปสังเวชนียสถาน กราบอาจารย์เมตตาเล่าประสบการณ์การไปสังเวชนียสถาน อาจารย์มีสภาวธรรมเกิดขึ้นไหมคะในอนาคตหนูตั้งใจจะไปค่ะ คือคนเราโดยมากเนี่ยไปเชื่อว่าถ้าเราไม่ได้ไปที่สังเวชนียสถานเลยเนี่ย เราจะปฏิบัติธรรมไม่ก้าวหน้าหรือเรา จะไม่ได้ขึ้นสวรรค์นะคะเพราะว่าพระพุทธเจ้าเคยตรัสเอาไว้ค่ะว่า ต่อไปในกาลข้างหน้าเนี่ย ถ้าเผื่อเรา ได้ ไป ถึงสถานที่เกิดตรัสรู้ ปฐมปเทศนาและก็ปรินิพพานของท่านสี่แห่งเนี่ย แต่ไม่ใช่ว่าเพียงแค่เอาเท้าไปแตะนะคะถ้าได้ไป แล้วก็ได้ไป ใช้เวลาที่จะอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยแล้วก็พินิจพิจารณาจนเกิดธรรมสังเวชธรรมสังเวชนี่ไม่ได้หมายความว่า สลดหดหู่สังเวชนี่ไม่ได้แปลว่าสลดหดหู่คือธรรมสังเวชคือเราได้เห็นจริงประจักษ์ในสิ่งที่เป็น สิ่งเหล่านั้นตอนสมัยที่ท่านประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพานเนี่ย ใจเราก็เกิดปีติสุขแล้วก็มี สัมผัสกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะและเราก็เลยเชื่อมั่นศรัทธาการปฏิบัติของเราก็ยิ่งลึกซึ้งขึ้นแล้วก็ท่านบอกว่าถ้าเราทำอย่างนี้อยู่ต่อเนื่องกันเรื่อยๆ โอกาสที่เราจะไปทุกขติภูมิเนี่ยมันก็น้อย ทีนี้พวกที่จัดทัวร์ทั้งหลายเนี่ยเขาไม่ได้เอามาทั้งหมดอย่างนี้เขาบอกแต่เพียงว่า ถ้าครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเนี่ยเราได้เอาเท้าไปแตะ สี่แห่งนี้แล้วก็เราจะไม่ตกนรก ทุกคนก็เลยโอ้จะต้องไปให้ได้หรือว่าถ้าเผื่อไม่ได้ไปปฏิบัติธรรมมันจะไม่ ดีมันจะไม่เจริญก้าวหน้า ท่านอาจารย์หญิงทองไม่เคยไปนะคะไม่เคยไป อินเดีย ท่านอาจารย์มหาบัวก็ไม่เคยไปอินเดียค่ะแล้วก็ไม่คิดจะไปด้วยเพราะว่าตอนแรกที่มันเริ่มต้น ไปอินเดียกันเนี่ย ที่พักทั้งหลายมันยังไม่มีมันจะต้องไปพัก โรงแรมซึ่งมันเป็นที่มุงที่บังเดียวกับฆราวาสแล้วมันก็ไม่ถูกต้องตามพระวินัย ท่านอาจารย์ท่านก็ไม่ไปและท่านก็ไม่เคยที่จะบอกให้พวกเราว่าต้องไปนะถ้าไม่ได้ไปเอาเท้าไปแตะ สี่แห่งนี้แล้วก็เราจะไม่ปฏิบัติธรรมได้ราบรื่น เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ก็อย่าไปคิดว่า ต้องไปให้ได้หรืออะไรทำเป็นกรอบอันหนึ่งที่ถ้าไม่ได้ทำแล้วเราจะรู้สึกว่าเราไม่มีความมั่นใจในการปฏิบัติของเราค่ะตัวดิฉันเองเนี่ย ก็เคยไปหนเดียวแล้วไม่ได้ไปด้วยกระตือรือร้นนะคะบังเอิญเพื่อนเนี่ยตอนนั้น การบินไทยก็คิดที่จะเอาไอ้ mileage ที่ได้แล้วก็สะสมแล้วก็เป็นตั๋วฟรีหรืออะไรเนี่ย มาเพื่อที่จะให้ พ่อแม่ที่มีลูกแล้วก็จะให้ลูกบวชนะคะ ก็ เอา mileage ของพวกเราที่ อุทิศให้เนี่ยว่าเป็นค่าเดินทางของ เด็กที่จะไปบวชที่อินเดีย แต่พ่อแม่ที่ไปด้วยต้องเสียค่า เรือบินเองนะคะ คือวิธีหนึ่งที่การบินไทยจะทำให้มีการไปอินเดีย ทีนี้ก็ เนี่ยค่ะเพื่อนก็เกิด ไปแล้วเขาก็จองกัน10 กว่าคนรวมทั้งเขาเอาดิฉันใส่เข้าไปด้วยตอนแรกดิฉันก็บอกว่าไปไม่ได้เพราะว่ามีติดบรรยายเพราะว่ามันเป็น 3 4 5 6 ธันวาเพื่อจะถวายพระราชกุศลกับในหลวงด้วยอะค่ะ ทีนี้บังเอิญที่ ดิฉันจะต้องบรรยายวันที่4เนี่ยเกิดมีอะไรก็ไม่รู้เขาก็งด ทุกคนก็เลยบอกอ้าวก็เมื่อไม่ติดแล้วเนี่ยเขาก็ดึงเอาดิฉันไปด้วย ก็ไปนะคะก็ไปไม่ได้ไปด้วยความรู้สึกว่าอุ้ยเราจะได้ไปเหยียบสังเวชนียสถาน ไปแล้วก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะคะบางคนเขาโอ้ยไปตรงที่ที่ท่านปรินิพพานเขาก็ ธรรมปีติสะอึกสะอื้นใหญ่หรืออะไรดิฉันไปดิฉันก็ แต่คิดว่าที่มีสภาวธรรมเกิดขึ้นเนี่ยคงเป็นที่คันธกุฎีของท่านซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็เหลือเป็น ขอบอิฐที่พังๆแล้วอะค่ะ คนก็บอกว่า ให้ดิฉันเอาทองคำเปลวเนี่ยเขา เอาให้นะคะ ไปแปะไป เหมือนเราแปะพระพุทธรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็ ปกติเวลาเราจะเอาทองคำเปลวแปะเนี่ยเราก็จะเอา อะไรทาซะก่อนเพื่อให้ มันติดไม่อย่างนั้นทองคำเปลวมันก็จะไม่อยู่ใช่ไหมคะ ก็คนที่ให้ทองคำเปลวดิฉันเขาก็จัดการเอากระเทียมหรือเอาอะไรทา มันก็แปลกค่ะ พอเอาทองคำเปลวไปแปะเนี่ย ปรากฏว่ามันก็ไม่ติดกับ ตรงที่เป็นคันธกุฎีนะคะ แล้วมันก็ ไม่ติดกลับมาที่กระดาษด้วยค่ะมันก็ทำท่าลอยคว้างๆอยู่เขาก็ตะครุบเอามันใส่กระดาษ ทองคำเปลวใหม่แล้วเขาก็ไปทาใหม่แล้วก็ให้ดิฉันแปะ ดิฉันก็แปะอยู่ถึง3 หนมันก็เป็นอย่างนั้นนะคะคือมันไม่ติดข้างไหนเลย เขาก็คิดจะเอาทองคำเปลวแผ่นใหม่ ดิฉันก็เกิดมีความรู้สึกขึ้นมาในใจว่าอ๋อ ท่านบอกว่าไม่ให้เรายึดติดกับอะไรไง สัจธรรมก็เกิดขึ้นว่า แผ่นทองคำเปลวมันก็ไม่อยู่กับกระดาษแล้วมันก็ไม่ไปติดที่เราอยากจะไปติดเพราะว่าเราอยากจะ ติดทองเข้าไปกับที่คันธกุฎี ก็คือวาง ดิฉันก็รู้สึกปีติของดิฉันนะคะและดิฉันก็บอกพอแล้ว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 ไม่ต้องเอาทองคำเปลวมาใส่ให้เสียอีก ก็ดิฉันก็คิดว่านี่แหละค่ะเป็นสภาวะธรรม แล้วก็เป็นสิ่งที่ได้มาจาก ที่ไปสังเวชนียสถาน แต่ก็อย่างว่ามันก็เป็นแต่เพียงความคิดของเรานะคะไม่ได้ยืนยันว่านี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงามหรืออะไร